สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มาแกะกล่อง ไม่ใช่กล่องสุ่มนะคะ เป็นกล่องซื้อสินค้าทั่วไปจากร้านตั้วขายถูก แต่ว่าพัสดุมาส่งแล้วจะมีชำรุดตรงนี้เนาะ นี่แตกฉีกเลย น่าจะเป็นการกระแทกหรือยังไงก็ไม่มั่นใจนะคะ ส่วนอื่นก็ซีลเรียบร้อย ด้านล่าง เดี๋ยวมาแกะดูพร้อมกันค่ะ เพราะว่าทางร้านบอกว่าได้สินค้ามาเผื่อได้ไม่ครบหรือว่าอะไรยังไงให้มีหลักฐานโดยการถ่ายวิดีโอเนาะ ถ่ายไปดูนะคะ มาลุ้นพร้อมกัน ซื้ออะไรมาบ้าง <laughs> จำไม่ได้เลย จำกล่องนี้ไม่ได้แล้ว ซื้อช่วงหยุดปีใหม่ประมาณนี้แหละ อืม ชึบ นี่ นี่เป็นไฟเบอร์ตั้วขายถูก ไฟเบอร์ผัก อันนี้เป็นลิปสติก นี่คืออะไรเอ่ย ผ้าเช็ดทำความสะอาดผิวแบบเปียก เป็นแพ็คแบบนี้เนาะ สองแพ็ค สองแพ็คคนละสี อันนี้ลิปสติกนะคะ สองแท่ง นี่เป็นแป้งบาบาร่าเบอร์สอง เบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง อ๋อ นี่เป็นไซส์เล็กเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้คือลิปสติกยกกล่อง สองกล่อง